สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแล้วนะครับ โป๊ะจัง เจ บี หลอยซี่นะครับผม วันนี้ก็ พบกับรายการไอ้นี่ก่อน เงาะป่าพาตะลุยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มา ชี้แจงว่าเดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าวันอาทิตย์นี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม ตัวผมเองจะเข้าไปบ้านของน้องฟลุ๊กนะครับ ซึ่งพิการทางสมองตั้งแต่กำเนิดนะครับ แล้วก็มี อาจจะมีนมเข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะช่วยเหลือนะครับ ติดต่อผมมานะครับ เดี๋ยวทางแชทก็ได้นะครับผม หรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับว่าจะให้ผมไปรับเองหรือว่าจะเอามาให้ผมนะครับ ผมขอเป็นนมและตาซอยอย่างเดียวนะครับ ไม่รับเป็นเงินสดนะครับผม ขอแค่แลคตาซอยอย่างเดียวนะครับ เอาไปให้น้องก่อนนะครับผม เพราะว่ารอไม่ได้ น้องคงหิว แล้วก็พ่อเขาก็ไม่ค่อยมีรายได้อะไรมากนะครับผม ก็สงสารก็ใครอยากช่วยเหลือครับ ช่วยเหลือเข้ามาได้นะครับ แล้วไอ้พวกดราม่านะครับ ไม่ต้องนะครับทำไมต้องไปแจกทำไมต้อง แล้วก็ไอ้พวกที่ว่าผมสร้างภาพนะครับ ผมสร้างภาพแต่ความดีนะครับ ดีกว่าไม่ทำหาอะไรเลยนะครับ แล้วติดเตียนชาวบ้านไปวันๆนะครับ แต่ถ้าอยากจะทำไปกับผมนะครับเดี๋ยวผมพาไปทำครับ แล้วจะรู้ว่าผมสร้างภาพไม่สร้างนะครับ แล้วก็อันนี้มีหอยจ้อที่เมียทำไว้ให้ครับ ก็ อันนี้มีแตงโมด้วยโอเคเดี๋ยวมาทำโค้กพร้อมเดี๋ยว ลองชิมดูกัน อร่อยเปล่า จิ้มบ๊วยครับ ใช่ปะใช่บ๊วยปะอร่อยครับ อร่อยมีสับปะรดด้วยก็เดี๋ยววันที่ผมพาเข้าไปครับถ้าใครอยากเข้าไปดูสภาพน้องผมเข้าไปได้ครับ วันอาทิตย์นี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าน้องเขาอยู่ไงครับ แล้วก็พวกที่ท้อแท้กับชีวิตนะครับ ไปกับผมครับ แล้วคุณจะมีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไปเยอะครับ มาดูครับว่า พ่อของเขานะครับ มีวิธีการไงที่จะดูแลลูกที่พี่ป่วยเอ้ย ที่ป่วยพิการทางสมองครับ จะรู้ว่าเขาลำบากกว่าเราเยอะ ใช้คำว่าเยอะนะครับ ต้องขังลูกไว้ตอนเช้า ยันเย็นนะครับ นมก็ต้องทิ้งไว้งั้น เด็ก ซึ่งพิการทางสมองรู้แต่ว่านมอยู่ตรงนี้หากินตรงนี้ อยากรู้เดี๋ยววันอาทิตย์ผมพาไปครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้แหละครับว่ามาชี้แจงว่าวันอาทิตย์ผมจะเข้าไปนะครับถ้าใครอยากจะช่วยเหลือเป็นนมก็ ติดต่อเข้ามาทางแชทครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปรับเองนะครับ หรือว่า โทรมาที่เบอร์ ศูนย์เก้าเก้าครับหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งครับ เดี๋ยวผมวิ่งไปรับครับหรือว่าจะมา นัดรับกับผมแถว องค์พระปฐมเจดีย์ก็ได้นะครับ ครับก็ก่อนจากกันไปก็ ผมขอฝากช่องไว้หน่อยครับเงาะป่าพาตะลุยนะครับ ช่องของผมมีทั้ง สาระและไร้สาระนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้ผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ